สวัสดีครับเพื่อนๆครับวิไลพาเพลินก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศแถว จังหวัดภาคใต้กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็จุดพักรับประทานกาแฟกันก่อน ก็จะเดินทางไปไหว้ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ เพื่อไปขอพรและไปแก้บน เพราะว่าเคยได้รับโชคจากเลขหางประทัดของ ของไอ้ไข่วัดเจดีย์ วันนี้วิไลก็เลยต้องไปกราบขอพรอีกรอบหนึ่งแล้วแก้บนจะเอาไก่ไปไหว้แก้บน ขอให้เพื่อนๆติดตามช่องวิไลพาเพลินไว้นะครับ ไปดูเลขหางประทัดด้วยกันนะครับ เป็นแนวทางเพื่อได้เสี่ยงโชคนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับ เดี๋ยวไปถึงวัดเจดีย์แล้วจะถ่าย ให้ดูให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ เราจะได้ดูเลขหางประทัดสำหรับวันนี้ที่ไปไหว้นะครับ สวัสดีก่อนนะครับเพื่อนๆ